ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมในรายการรอมฎอนไทม์นะครับและวันนี้เรายังได้รับเกียรตินะครับจากท่านกรรมการผู้จัดการ ไอแบงค์ ครับท่านทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสมัย
ครับผมฮะเอ่อเมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดกันถึงผลิตภัณฑ์นะครับในรอมฎอนนะครับแล้วก็แน่นอนเราได้พูดถึงเรื่องฮัจญ์และอุมเราะห์ด้วยนะครับวันนี้อยากให้ท่านได้พูดในรายละเอียดนะของบัญชีเงินฝากฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับหรือว่ามีส่วนที่ยังผูกพันอยู่กับเรื่องผลิตภัณฑ์รอมฎอน
ครับ
นะฮะ
ครับครั้งที่แล้วเราพูดกันเรื่องของผลิตภัณฑ์ในช่วงรอมฎอนนะครับผมก็ขออนุญาตพูดอีกสองเรื่อง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ฮะ ได้ครับได้ครับ
นะครับก็คงเป็นเรื่องของบัญชีซะกาต
อ่า
นะครับซึ่งธนาคารเนี่ยก็มีมีขอบเขตการทำงานตามกฎหมาย
ครับ
นะครับในการบริหารจัดการซะกาตให้กับพี่น้องมุสลิม
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นที่รับรู้ผมก็ขออนุญาตนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราทำหน้าที่ในการให้บริการจัดการซะกาตให้กับพี่น้องที่มีความประสงค์
ได้ครับได้ครับ อืม
ใช้ธนาคารทำหน้าที่นี้นะครับเราก็มีบัญชีเพื่อรับเงินซะกาต
อ๋อครับผม
ซึ่งทำได้ตลอดทั้งปี
ครับ
นะครับแล้วก็วิธีในการไปบริจาคนะครับก็มอบให้กับบุคคลแปดจำพวก
อืมครับตามหลักการตามหลักการครับผมฮะใช่ครับครับ
นะครับตามหลักการตามหลักการนะครับเรามีคณะกรรมการต่างๆในการดูแลเพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการนี้เป็นไปตามถูกต้องและก็ครบถ้วนนะครับ
อือฮึ ครับ ฮะ ครับ ครับผม
เคียงคู่กันเราก็มีอีกบัญชีหนึ่ง
อือฮึ
นะครับซึ่งเป็นบัญชีที่ทำคู่ขนานกัน
ครับ
นะครับในเชิงสังคม
อือฮึ
นะครับแล้วก็สามารถจะรับบริจาคจากพี่น้องศาสนิกอื่นด้วย
อ๋อครับ
ครับก็ทำควบคู่กันนั้นเท่ากับว่าขณะนี้ในเรื่องของบัญชีเพื่อการบริจาค
ครับ
ในแง่สาธารณกุศลเนี่ยเรามีสองบัญชีหลักก็คือบัญชีซะกาตหนึ่งอันนะครับ
ฮะ ซะกาตอา และก็สังคม
อีกบัญชีคู่กันเพื่อสังคมอีกหนึ่งอันนะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางในการที่นำเงินบริจาคต่างๆเนี่ยไปแจกจ่ายได้ตามวัตถุประสงค์เรื่องหนึ่ง
อืมครับผมครับครับ ฮะ อืม ครับ
อีกอันหนึ่งก็เป็นในเชิงกว้าง
ครับผม
ตามหลักการทางสังคมนะครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะเน้นย้ำแล้วก็นำเสนออีกครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลอันนี้
ครับ ฮะในเชิงสังคมที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าเราเราเป็นสังคมเฉพาะเอ่อบ้านเราประเทศไทยอย่างเดียวหรืออาจจะมีโอกาส ไปในสังคมอื่นๆของมุมอื่นด้วยไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีครับบัญชีในสองกลุ่มนี้เป็นบัญชีที่ทำเพื่อกิจกรรมในประเทศไทยเป็นหลัก
ฮะ อืม ครับ อ๋อครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นบัญชีแรกเพื่อซะกาตของของบุคคลแปดจำพวกเนี่ย
ครับ
เราก็ทำไปในพื้นที่ในประเทศไทย
ครับ ฮะ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นพื้นที่ที่เราประกอบธุรกิจนะครับนะบัญชีที่สองก็เช่นกัน
ครับผม อือฮึ
นะครับเราก็ทำในเหตุการณ์สำคัญ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุไม่ไม่คาดหมาย
อือฮึ
นะครับหรือเรื่องสำคัญสำคัญที่ต้องการการสนับสนุนต่างๆแต่ในเรื่องระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ อา ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็บทบาทประเทศไทยจากที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ทางรัฐบาลหรือใครต่างๆรวมทั้งความสัมพันธ์ของเราเองในกับพี่น้องประเทศมุสลิมเนี่ย
ครับ ครับ ๆ ๆ
ก็มีการขยายตัวและมีบทบาทมากขึ้น
ครับ
นะครับผมคิดว่าเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของผู้ลี้ภัยเป็นอันหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงมาเยอะนะครับก็นับเป็นเรื่องโชคดีที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับผม ครับ อืม ครับ
สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อเพื่อเพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเนี่ยก็ติดต่อมายังเรา
อืม ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับเพื่อทำโครงการร่วมกัน
ครับ อือฮึ
นะครับก็เป็นสกาด
ครับอืม
นะครับซึ่งเป้าหมายก็คือว่านำไปบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ลี้ภัย
ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยน่าสนใจว่าเป็นพี่น้องมุสลิม
ครับ
นะครับในหลายประเทศนั้นจำนวนผู้ลี้ภัยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยน่าน่ากังวลใจแล้วก็น่าจะให้ความสนใจว่าจำนวนเพิ่มขึ้น
อือฮึ เหรอครับอืม
นะครับตัวเลขล่าสุดที่เราคุยกับ ยู เอ็น เอช ซีอาร์เนี่ย
ครับเป็นไงครับ
เป็นระดับร้อยล้านคน
โอ้
นะครับที่ต้องที่ต้องพลัดถิ่นหรือได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้น
เหรอครับ ครับ
ในเรื่องของสกาดที่เราทำกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งช่องทาง
อือฮึ
ที่ธนาคารอิสลามเป็นช่องทาง
ครับ
ในการรับบริจาคนะครับแล้วก็การนำเพื่อเป็นสะพานเชื่อม
อืม เพื่อเป็นสะพานเชื่อมให้ครับครับผม อะฮะ
นะครับ
อืม
ส่วนวิธีการจะนำไปบรรเทาทุกข์กับผู้ลี้ภัยเนี่ยก็เป็นไปตามหลักที่ชัดเจนนะครับของ
ครับ ครับ อืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์
ครับผม
ซึ่งก็โปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในการนำธนาคารเข้าไปมีบทบาทในเรื่องระหว่างประเทศ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ในเรื่องของสังคมในเรื่องของมนุษยธรรมครับ
อืม ครับผม ครับ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะที่น่าสนใจ เพราะบางทีผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะ ก็คงจะลงไปด้วยตัวเองไม่ได้ ท่านมีซะกาตบางทีท่านก็บริจาคผ่านมัสยิดบ้าง ผ่านองค์กรบ้าง และนี่ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ท่านครับจากนี้ไปพอออกรอมฎอนอีกไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะเข้าสู่ฮัจญ์แล้ว อันนี้ เอ่อ ทางธนาคารเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เพื่อฮัจญ์ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดนะได้ข่าวว่ามีผลิตภัณฑ์ฮัจญ์และอุมเราะห์ด้วย อยากให้ อ่า ท่านได้พูดถึงตรงนี้สักหน่อยฮะเป็นไงฮะ
ก็เป็นการตั้งใจของเราที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ
ครับผม ครับ
นะครับให้ตอบสนองต่อยุคสมัยให้มากขึ้น
อือฮึ ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าปัจจุบันเรื่องกิจกรรมฮัจญ์
อือฮึ
หรืออุมเราะห์เนี่ย
ครับ
ก็มีความแพร่หลายมากขึ้นนะครับโอกาสในการเดินทางมีมากขึ้น
ใช่ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็การเดินทางก็สะดวกขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการไปประกอบศาสนกิจนะครับของทางพี่น้องเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการออม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ อือฮึ
เพื่อโอกาสในการไปประกอบศาสนกิจเนี่ยเป็นหัวใจของบัญชีนี้
ครับอืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาในปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งเดิมเรามีแค่เรื่องเฉพาะของฮัจญ์
ครับ ฮัจญ์ที่ว่าครับ
นะครับ
ครับ
เราก็เพิ่มเป็นฮัจญ์และอุมเราะห์
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเพิ่มสิทธิ์
อือฮึ
เพิ่มโอกาส
ครับ
นะครับของแพ็กเกจในการเดินทางมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องฮัจญ์เนี่ยเราก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ แพ็กเกจ
อืม ครับ
นะครับถ้าเรื่องของอุมเราะห์เราก็เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า แพ็กเกจ
อืม ครับผม
นะครับซึ่งรวมเป็นมูลค่าประมาณสัก เจ็ด ล้านบาท
อืม ครับผม
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือว่าเรารณรงค์ให้คนมาออม
ครับ
นะครับเราเปิดบัญชีเงินฝากฮัจญ์กับอุมเราะห์กับเราเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเรามียอดขั้นต่ำ
ครับ ครับ ขั้นต่ำครับ
ในทุกๆวันสองพัน
ครับ
บาท
อะฮะ
นะครับแล้วก็เก็บไว้ สองพัน บาทเนี่ยจนครบ สาม เดือนเนี่ย
สาม เดือนเท่านั้นเองนะครับอาครับผม
สามเดือนครับท่านก็จะได้หนึ่งสิทธิ์
ครับผม ครับ
นะครับเดือนที่สี่ถ้าท่านยังฝากต่อ
ครับๆอ๋อครับผม
ท่านก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์ นะครับแล้วก็คำนวณสิทธิ์ไปเรื่อยๆ
ครับสามเดือน
นะครับ
หนึ่ง สิทธิ์ต่อสองพัน
สามเดือนหนึ่งสิทธิ์ครับต่อ สองพัน
แสดงว่าถ้าผมมีเงิน หมื่น หนึ่งเนี่ย ผมได้ ห้า สิทธิ์
ใช่ครับ
นะครับ ถ้า สาม เดือนแล้วพอเข้าเดือนที่
ครับ
สี่ ผมจะได้เป็นสิบสิทธิ์โอ้ครับผม
ก็ได้อีกใช่ครับครับ
อา เข้าใจแล้วครับ
ก็เท่ากับว่าสิทธิ์เนี่ยจะเพิ่มจำนวนตามการออมเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ก็คือว่าถ้าท่านออม
เพิ่มขึ้นอ๋อตามระยะครับ ครับ อือฮึ
นะครับเพื่อการเดินทาง
ครับ
นะครับท่านก็สะสมไปเรื่อยๆซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราจะเริ่มการออมนะครับแต่ท่านบังเอิญโชคดี
อืม ครับผม ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านทำต่างๆ
ครับ
ท่านได้รับเลือกเป็นแขกของอัลเลาะห์นะครับจากกระบวนการในการที่เรียกว่าเราจับฉลากเนี่ย
อืมครับผม ครับ ครับ ครับจับฉลาก
นะครับเราก็ถือว่าจากที่ผ่านมาในความรู้สึกของผมเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นเรื่องความเมตตา
ครับ
ที่หลายท่านได้จากการสิ่งที่ท่านทำ
ๆ ครับผม
นะครับก็เป็นเรื่องยืนยันในแง่ของที่สิ่งที่ผมได้ได้พบได้เห็นนะครับ
อืม ครับครับผม
ท่านก็จะมีโอกาสได้ไปประกอบศาสนกิจได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับบัญชีนี้มีข้อแตกต่างจากปีที่ผ่านมาก็คือว่าเราเปิดกว้าง
ครับ
นะครับให้สามารถโอนสิทธิ์
โอนสิทธิ์ได้ด้วย
ให้กับทายาทโดยธรรมได้
อ๋อครับ
นะครับหมายถึงว่าท่านเองอาจจะไปมาแล้ว
ครับผม ครับ
ท่านอาจจะไม่อยากไปท่านสามารถจะโอนให้บุคคลในครอบครัวได้
ครับผม อ๋อครับผม
นะครับเท่ากับว่าเปิดกว้าง
อืม
เดิมเนี่ยท่านไปมาแล้ว
ครับ
หรือท่านไม่สะดวกที่จะไปเท่ากับสิทธิ์นี้ก็สูญไปเลย
ครับ โอนสิทธิ์ได้อืม
นะครับนั้นก็ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงอันที่สองถ้าท่านเป็นนิติบุคคล
อา ครับนิติบุคคลครับใช่ครับครับ
เช่นมัสยิดหรือบริษัทต่างๆเนี่ยท่านมีพนักงานที่เป็นมุสลิม
ครับ
ท่านก็สามารถจะโอนสิทธิ์นี้ให้กับพนักงานได้
อ๋อเหรอครับ
นะครับก็เป็นสิทธิ์ในการที่ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับพนักงาน
อืม แค่นั้น ครับ อืม
นะครับในส่วนที่เป็นมัสยิดถ้าเปิดก็สามารถจะโอนให้กับสัปปุรุษได้
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นบัญชีนี้ก็จะมีความหลากหลาย
อืม น่าสนใจมาก
และเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการ
ครับ
ตอบแทนแล้วก็สนับสนุนให้เกิดการออมมากขึ้นนั่นเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับครับ
ครับ อืม อ๋อครับผม ครับ แสดงว่าฮัจญ์เนี่ยครั้งหนึ่งอะ ปีหนึ่งเนี่ยได้ ยี่สิบ สิทธิ์ ที่ ที่ หมาย หมายถึงว่ายี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ เอ่อ ทุน
ครับ
แต่อุมเราะห์ปีหนึ่ง ยี่สิบห้าทุนผมเข้าใจถูกไหมครับ
ยี่สิบห้าครับ ใช่ครับ
โอเคครับ เพราะฉะนั้น อะ บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ฉันฝาก มีเงินฝากอยู่ครบรอบ พอจับได้ปั๊บ มีสิทธิ์ได้ไป สิทธิ์นั้นหมดไหมครับ หรือว่าต้องเริ่มใหม่?
สิทธิ์เข้าว่าก็หมดเป็นรอบครับ
อ๋อครับผมอ่าเข้าใจ
ครับก็แสดงว่าในปีนี้เราจะจับฉลากประมาณเดือนพฤศจิกายน
ครับ อ่าฮะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นรอบของโครงการอันนี้ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับประมาณสักเดือนสิงหาคม
ครับ อืม ครับผม
เราก็จะปิดโครงการเพื่อคำนวณสิทธิ์นะครับแล้วก็ก็จับฉลาก
ครับผม ครับผมเอาฮะ
นะครับ ถ้าท่านฝากต่อก็เป็นเรื่องรอบใหม่ของของปีใหม่
อ๋ออ๋อครับผมฮะฮะ
นะครับก็จะดูว่าเราจะปรับเพิ่มรางวัลอีกไหมก็เป็นเรื่องที่เราจะดูผล
ครับ ครับผมฮะ ท่านผู้ชมครับจากระยะเวลานี้ที่เราคุยกันจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะฮะท่านยังมีเวลาแน่นอนนะครับหลายเดือนสามเดือนขึ้นไปเนี่ยท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่งนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ประสงค์ให้ท่านนั้นได้ประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ไม่มีใครทราบนะครับตรงนี้นะวันนี้นะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านทวีลาภ ฤทธาภิรมย์เป็นอย่างสูงที่ได้มาพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณสมานครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงรอมฎอนการีมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงและท่านทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์